สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับความฝันให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับบทสวด พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถ สังโฆ เมนาโถ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบทสวดนี้นะคะ เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 นะคะ ฝันว่าเห็นคนบ้าสองคนนะคะ เป็นหญิงและชาย วิ่งไล่แทงคน เขาจะแทง จนสำเร็จนะคะ จนคนคนนั้นตาย เขาจึงจะไปไล่แทงคนต่อๆไป ซึ่งไม่มีใครช่วยคนที่ถูกไล่แทงเลย ทุกคนต่างมองดูเฉยๆ ดูเป็นเรื่องปกติ เสมือนว่านั่นเป็นกรรมของคนคนนั้น ใจฉันก็หวั่นๆว่าจะโดนเมื่อไหร่ และแล้วก็ถึงตาของฉันโดนไล่แทง ฉันวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ขามันหนักมากๆ ก้าวแต่ละก้าวช่างยากเย็นเสียเหลือเกิน ฉันหวุดหวิดจะโดนแทงซะหลายครั้ง คิดหาวิธีว่าจะเอาตัวรอดยังไง หาคนช่วย เจอญาติสองคน คนหนึ่งเป็นชายขาพิการ เพราะเขาป่วยด้วยโรคเบาหวาน ต้องตัดขาทิ้ง เขาขับด้วยรถไฟฟ้าสี่ล้อ ฉันหวังว่าเขาจะช่วยฉัน แต่เมื่อมองดูด้านหลังของคนขับ เขามีลูกชายตัวใหญ่ตัวอ้วนมาก และมีถังน้ำขนาดใหญ่ พื้นที่ที่จะให้ฉันนั่งนั้นไม่มีเลย ฉันจึงหันไปหาญาติผู้หญิงอีกคนหนึ่ง คนนี้แย่กว่าเดิมอีก เพราะเธอลากรถใสที่มีถังน้ำ ที่บรรจุน้ำเต็ม เธอลากด้วยอาการที่หนักแสนหนัก ดูแล้วฉันคง ต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะ เอาไงดีล่ะ ซึ่งในชีวิตจริงนะคะ ญาติผู้ชายเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคเบาหวาน ซึ่งขาต้องถูกตัด และแถมลูกชายก็อยู่ในวัยเรียนอีก ซึ่งเขาต้องรับผิดชอบทั้งลูกและตัวเองที่กำลังป่วย ส่วนญาติผู้หญิงนั้น เธอมีแม่ที่แก่ชราที่ต้องดูแล และพี่สาวที่พิการเดินไม่ได้อีก นี่คือชีวิตจริงของญาติทั้งสองคน จะพึ่งบทสวดของพระพุทธเจ้าบทไหนดีเนาะ แล้วฉันก็สวดบทนี้ออกมาโดยอัตโนมัติ เพราะฉันสวดเป็นประจำ ฉันได้ฟังเทศน์ของพระอาจารย์ต้นนะคะ ก็คือ พระอาจารย์ทวีวัฒน์จารุวัณโณ พระอาจารย์ต้นสำนักศึกษาธรรมดอยธรรมนาวา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ บทสวดที่เป็นภาษาไทยก็คือ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า หรือถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ฉันท่องไม่หยุดเลย ฉันหันไปด้านหลัง คนบ้าทั้งสองคนนั้น พวกเขาอยู่ห่างฉันออกไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่ฉันวิ่ง ขนาดเท่าเดิมนะคะ การวิ่งก็คือก้าวเท้าที่แสนยากเย็นแต่บุคคลสองคนนั้น กลับถอยห่างฉันไปเรื่อยๆ ฉันมาวิเคราะห์ดู ความฝันเปรียบเสมือนชีวิตหลังความตาย เราจะต้องเจอผลของการกระทำต่างๆ ที่เราได้กระทำมา ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ร้ายแรงขนาดไหน หากจิตใจเรามีสติ ไม่กลัวจะลนลาน เราจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆนั้นไปได้ การสวดมนต์บทใดบทหนึ่ง จะทำให้จิตใจเรานั้นมีที่ยึดเหนี่ยว จิตของเราจะมีพลัง สิ่งร้ายๆก็จะมาทำลายเราไม่ได้ ฉันสวดบทนี้ สวดบ้างไม่สวดบ้างนะคะ ตอนในชีวิตประจำวัน เพราะฉันก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเกิดผลประการใด แต่จากเหตุการณ์ความฝันในครั้งนี้ทำให้ฉันมั่นใจในบทสวดนี้อย่าง 100% เลยค่ะ คุณคิดดูสิ หากฝันนั้นเป็นฝันร้าย และคุณไม่สามารถออกจากความฝันนั้นได้ นั่นคือนรกเลยนะคุณ